สวัสดีครับ พบกับผมหลวง พงษ์ศักดิ์ ว่ากันว่าถ้าคุณมัวแต่รอพร้อม แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ทำสักทีนะครับ ดูผมวันนี้ผมไม่ต้องมีสตูดิโอไม่ต้องรอต้องมีสตูดิโอนะครับ ขอแค่มี เรื่องที่จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ไม่ ได้ความรู้มากก็น้อยนะครับ นะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงธรรมชาติในมารถจกรถดุดนานะครับ แล้วก็มีเสียงหมาเห่ากลางทุ่งนานะครับ วันนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเคยประสบพบเจอนะครับ เขาเรียกว่า เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า หนี้กตัญญูไหมครับ คำว่ากตัญญูเนี่ย มันทำให้เราต้อง อาทำอะไรให้ ตอบแทนบุญคุณนะครับ หลายๆครั้งเราอาจจะกตัญญูมากจนเกินไปนะครับ การการกตัญญูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เราต้อง อ่า รู้ถึงรู้ถึงความเป็นจริงก่อนนะครับ ถ้าเรากตัญญูมากเกินไป หมายความว่าอะไรครับ เราต้องรักษาภาพลักษณ์หน้าตาของชาวบ้านนะครับ อย่างเช่น เพื่อนมีรถนะครับ แล้วพ่อแม่ถามว่าเออทำไมเราเรายังไม่มีรถ เรายังไม่พร้อมนะครับ เรายังไม่ต้องเราแต่เราจำเป็นต้องมี เพราะ เพราะอะไรครับ เพราะชาวบ้านเขาเขาว่าเพราะชาวบ้านนะครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าหนี้กตัญญูเราพร้อมเราเออเรายังไม่พร้อมแต่เรา ต้องเอามารักษาภาพลักษณ์หน้าตา จริงๆเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์หน้าตา อะไรก็ได้นะครับ เราเพียง แค่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบัน ผมไม่ผมไม่ได้ให้เพื่อนๆฝันเล็กนะครับ คือเอาต้องเอาความเป็นจริงก่อนนะครับ เช่นเพื่อนๆจะมีรถหรือมีบ้านอะไรเนี่ย เราต้องอันดับแรกถ้าคุณเก็บเงินยังไม่ได้ คุณอย่าเพิ่งเอานะครับ อ่าเงินเดือนเงินเดือนหมื่นหมื่นหมื่นสองเงี้ย ไปออกรถคันละ อ่ามือหนึ่งอ่าผ่อนเดือนละแปดพันนะครับ แต่ที่เหลือมาเนี่ยเพื่อนๆยังไม่เคยเคยเก็บเงินได้ถึงเดือนละ สองพัน เลยนะครับอ๋อไม่หรอกเราถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราได้รถมาเรา เราจะ เราจะขยันมากขึ้นแล้วก็เก็บเงินได้มากขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะประหยัดเองหรอก ไม่ไม่มีทางครับถ้าถ้ามึงไม่เคยเก็บเงินมา เกินเดือนละ เจ็ดพัน เนี่ยมึงเก็บได้เดือนละ สองพัน เนี่ยมึงถ้ามึงได้รถมาเนี่ยมึงจะขยันขึ้นใช่ครับมึงจะขยันขึ้นแน่นอนครับแต่มึงจะ <laughs> มึงก็จะไปกระเดือดร้อนคนอื่นนะครับอย่างเช่น ผมเนี่ยมีมีประสบการณ์เนี่ย ผมไม่เคยไปเดือดร้อนกระเป๋าเงินคนอื่นมีแต่คนอื่นมาเดือดร้อนกระเป๋าเงินผม นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะหนี้กตัญญูผมยังไม่จำเป็นต้องมีรถก็ได้ครับแต่เพื่อนมันอยากมีเพราะว่ารักษาภาพลักษณ์หน้าตา แล้วจริงๆแล้วมันทรมานตัวเองไหมครับว่าเราต้องแบกรักพระใช่ครับถ้าเราผ่อนเสร็จมันก็เป็นของเรา ถามว่าเราจำเป็นต้องรีบตอนนี้ไหมนะครับ ตอบไม่จำเป็นต้องรีบตอนนี้นะครับ ถ้าเรา ผมจะบอกให้ถ้าเราอายุ สามสิบ สี่สิบ เนี่ย เราได้เป็นครับหนี้นะครับ แต่แต่ถ้าอายุ ยี่สิบ ต้นๆเหมือนผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็ ยี่สิบสอง เอาเงินเก็บให้มันได้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินเก็บแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาเองครับ เรื่องเรื่องที่เราต้องใช้เงินนะครับ แต่ถ้าเรายังเก็บเงินยังไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการวางแผน ในชีวิตนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชไลฟ์หาเหวนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ผมว่ามันดี ผมก็เลยอยากที่จะมาแนะนำเพื่อนๆ มาช่วยแนะนำเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่จะสู้ต่อไปนะครับ ยุคนี้ก็เป็น โควิดนะครับ ทุกคนก็ต้องทำมาหากิน แต่เรายังไม่ตายนะครับ เราต้อง สู้ต่อไปนะครับ ผมจะมา ช่วยกันเพื่อนๆ ผมจะมามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ เรื่องดีๆ ที่จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการวางแผนชีวิต ค่อยๆไปทีละนิดนะครับ เราไม่ต้องไปโหมมากนะครับ เราไม่ต้องไปฝันว่าที่จะมีรถสปอร์ต ไม่ถ้าจะมีเงินเดือนเดือนละล้านนะครับ จริงๆครับเราฝันได้ครับ แต่เราต้องเอาความจริงก่อน เราเงินเดือน ตอนนี้เราเงินเดือนเท่าไหร่ เราจะอยากได้เงินเดือนเดือนละล้านไปทำไมนะครับ อ่า ใช่ครับ เราเราทุกคนอยากรวย แต่เราต้องเอาความเป็นจริงก่อน นะครับ สมมติว่าเราเราเงินเดือนเท่านี้ เออ เราวันวันนี้เราก็กินอยู่พอดี แต่ แต่แต่มันอดอดอยากๆเราก็อยากที่จะได้เงินมากขึ้นกว่าที่กว่าที่เดิม สมมติว่าหมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า ไม่พอ เราก็ได้มากขึ้นเป็นสองหมื่นนะครับ ถ้าเราสองหมื่นปั๊บ ถ้าเราอยู่กินในไลฟ์สไตล์ที่เราไม่ต้องไป อ่า ยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ไม่ต้องไป อ่า เขาของมีของมันต้องมีเนี่ย เราไม่ต้องมีตามเขาเนี่ย ถ้าเราใช้ไลฟ์สไตล์แบบเป็นคนแบบ อ่า กินวันละห้าร้อยเนี่ย มัน มันสุดยอดมากนะครับ คือแบบ ไลฟ์สไตล์แบบนี้มัน มัน มันเราพออยู่ได้นะ เราไม่ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ต้องไปกิน อ่า ร้านแพงๆนะครับ แพงๆแต่ละวันนี้ได้นะครับ อ่า เดือนหนึ่งอาจจะฉลองครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า ฉลองแม่งทุกเดือน ทุกวัน นะครับ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ อ่า เอามาอวดกัน แล้วก็ เผื่อจะถึง สามสิบ วันนี้คุณก็ไปบ่นทั้งวันกินมาม่า มันเป็นสิ่งที่เราไปเอาไลฟ์สไตล์คนอื่น มาใช้นะครับ นะครับ เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะลืมนะครับ เดี๋ยวเอาทีละ อี พี อี พี นะครับ แล้ว อี พี หน้าผมอยากมา มาช่วยแบ่งแบ่งปัน แล้วก็มาเริ่มไปพร้อมๆกันนะครับ ชีวิตเรานะครับวัยรุ่น เราไม่ต้องเป็น รีบเป็นหนี้เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์หน้าตานะครับ เราไปเดินไปพร้อมๆกันนะครับ ด้วย เคล็ดลับที่ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะครับ เป็นสิ่งที่ผมทำประจำวัน อาจจะมาผมก็จะมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆฟังนะครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ